นิทานธรรมเรื่องวัดดอนบุญ ตอน กำนันคนใหม่ พ้นสงกรานต์ไปแล้วหลายวันแต่สามเณรน้อยและสามเณรชัยยังไม่กลับมาเยี่ยมวัดดอนบุญและญาติโยมชาวบ้านตำบลหัวดง พระมหาชวนได้ส่งจดหมายไปถึงสามเณรทั้งสองตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ ขอให้สามเณรทั้งสองรูปกลับมาพักอยู่ที่วัดดอนบุญสักระยะหนึ่งก่อน จนเมื่อจวนถึงวันวิสาขบูชาจึงค่อยกลับวัดมหาธาตุ แต่ทั้งสามเณรน้อยและสามเณรชัยก็ไม่ได้กลับมาโดยได้ส่งจดหมายตอบพระมหาชวนมาว่ายังกลับมาวัดดอนบุญในระยะนี้ไม่ได้ เพราะขณะนี้เจ้าประคุณสมเด็จเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุกำลังอาพาธ และมีอาการทรงกับทรุดอยู่และพระภิกษุสามเณรในวัดก็ต่างกลับภูมิลำเนาเดิมกันมากเพราะภัยสงครามบ้างและเพื่อไปพักผ่อนเพราะเป็นระยะปิดโรงเรียนปริยัติธรรมบ้าง สามเณรทั้งสองจึงปรึกษากันแล้วตกลงใจจะอยู่ที่วัดมหาธาตุในขณะนี้ เพื่อช่วยรับใช้เจ้าประคุณสมเด็จเท่าที่พอจะรับใช้สนองพระเดชพระคุณท่านได้ หากอาการอาพาธของเจ้าประคุณสมเด็จทุเลาลงก็จะหาโอกาสมานมัสการพระมหาชวนและเยี่ยมญาติโยมต่อไป วันหนึ่งตอนสายเมื่อพระมหาชวนกลับจากทำวัดเช้าที่อุโบสถแล้วก็ออกดูต้นไม้ต่างๆในบริเวณวัด เพราะเป็นฤดูแล้งอากาศร้อนจัดต้นไม้ที่มีผู้ปลูกไว้ในวัดจึงเหี่ยวแห้งตามๆกัน นึกในใจว่าถ้ายังแล้งเช่นนี้ไปอีกนานโดยฝนไม่ตกต้นไม้บางชนิดคงจะแห้งตายเห็นที่จะต้องขอแรงพวกเด็กศิษย์วัดช่วยกันตักโคลนตามบ่อรดสุมโคนต้นไม้ เพื่อช่วยต่ออายุให้ต้นไม้เหล่านั้นได้มีอายุยืดไปจนถึงฤดูฝน เดินไปคิดไปกำลังเพลินก็ได้ยินเสียงคนกระแอมอยู่ข้างหลังจึงหันไปมองเห็นครูเทินลูกเขยกำนันกล้าซึ่งบัดนี้ได้ย้ายมาเป็นครูน้อยที่โรงเรียนประชาบาลวัดดอนบุญและไปพักอยู่กับภรรยาที่บ้านแม่ยายแล้วยืนยกมือไหว้อย่างนอบน้อมจึงถามครูเทินว่า มีธุระอะไรหรือครูเทิน ครูเทินยกมือประนมและตอบว่า นายอำเภอกับกรรมการอำเภอมาตรวจท้องที่และขณะนี้กำลังอยู่ที่สุขาศาลาครับ นายอำเภอให้ผมมาดูว่าหลวงพ่ออยู่ที่วัดหรือเปล่า ถ้าอยู่ก็ให้ผมนมัสการว่า มีธุระจะมาขอพบกับหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อจะให้ท่านมาพบได้หรือไม่ครับ ทำไมจะไม่ได้พระมหาชวนตอบทันทีและซักครูเทินว่า จะมาพบฉันเรื่องอะไรครูรู้ไหม ไม่ทราบได้ครับครูเทินตอบพระมหาชวนจึงสั่งว่า ครูไปเรียนในอำเภอเถอะว่าฉันไม่มีธุระอะไรถ้าท่านมาเชิญท่านไปที่กุฏิฉันก็แล้วกัน ครูเทินจึงยกมือไหว้รับคำพระมหาชวนและเดินละจากที่นั้นไป พระมหาชวนก็เดินกลับกุฏิแล้วสั่งศิษย์วัดจัดแจงปูเสื่อตั้งกระโถนไว้ และให้จัดเตรียมถ้วยใส่น้ำชาไว้เพื่อรับรองผู้ที่จะมาพบต่อไป สักครู่ใหญ่ครูเทินก็นำขุนระเบียบกิจชำนาญในอำเภอบางคล้าและคณะมีกรรมการอำเภอครูใหญ่โรงเรียนประชาบาลวัดดอนบุญและหมอภูลซึ่งเป็นผู้ช่วยแพทย์ประจำสุขศาลาตำบลหัวดง ขึ้นมานมัสการพระมหาชวนที่บนกุฏิพระมหาชวนก็พูดจาปฏิสันถานด้วยเป็นอย่างดี และเมื่อเด็กศิษย์วัดจัดน้ำต้อนรับผู้ที่มาจนทั่วทุกคนแล้วพระมหาชวนก็ได้ถามธุระเรื่องที่ในอำเภอและคณะที่ได้มาพบที่วัดว่า เจริญพร ท่านขุนมีธุระเรื่องอันใดที่อุตส่าห์มาพบอาตมาที่วัดในวันนี้ นายอำเภอจึงนมัสการให้ทราบว่าที่ผมมาพบท่านมหาครั้งนี้เพื่อต้องการขอความช่วยเหลือจากท่านมหาเรื่องตั้งกำนันตำบลหัวดงแทนกำนันกล้าที่ตายไปแล้วครับ พระมหาชวนได้ฟังก็มีความสงสัยจึงพูดกับนายอำเภอว่า อาตมาภาพยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้ นายอำเภอจึงอธิบายให้พระมหาชวนทราบว่า ตั้งแต่กำนันกล้าตายไปเป็นเวลาหนึ่งปีเศษจนเผาศพกำนันกล้าแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งผู้ใดเป็นกำนันหัวดงแทน โดยได้ขอให้ผู้ใหญ่ผลซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองทำหน้าที่แทนกำนันไปพลางก่อน แต่ผู้ใหญ่ผลยืนยันไม่ยอมเป็นกำนันอย่างแน่นอนโดยอ้างว่าอายุมากแล้วและไม่สมัครใจที่จะเป็นครั้นเมื่อบุญนำบุตรชายของกำนันกล้าสึกจากพระ ทางอำเภอก็ได้ตั้งบุญนำเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลหัวดงนี้ และต่อมาเพื่อพิจารณาถึงผู้ใหญ่บ้านตำบลนี้ทั้งหกคนที่จะเลือกตั้งขึ้นเป็นกำนันก็ไม่เห็นมีผู้ใดจะเหมาะสมเท่ากับผู้ใหญ่บุญนำ ผมได้เรียกผู้ใหญ่บุญนำไปพูดสองครั้งแล้วเรื่องจะให้เป็นกำนันแต่ผู้ใหญ่บุญนำไม่ยอมรับ อ้างว่าผู้ใหญ่บ้านคนอื่นมีอาวุโสกว่าผู้ใหญ่บุญนำยังอายุน้อยอยู่และไม่มีความสามารถพอจึงไม่ยอมรับเป็น ครั้นผมสาวเสียงถามผู้ใหญ่บ้านคนอื่นๆทุกคนก็สนับสนุนขอให้ตั้งผู้ใหญ่บุญนำเป็นกำนัน เพราะเป็นคนหนุ่มที่แคล่วคล่องว่องไวและฉลาดทั้งยังได้เปรียบคนอื่นที่ได้อยู่กับพ่อซึ่งเป็นกำนันเก่ารู้การงานมาดีแล้วพอสมควร และมีคนที่แนะนำผมว่าเรื่องจะพูดกับผู้ใหญ่บุญนำนั้นต้องให้ท่านมหาช่วยพูดจึงจะสำเร็จ เพราะผู้ใหญ่บุญนำเคารพนับถือท่านมหามาก ด้วยเหตุนี้ผมจึงต้องมานมัสการขอความกรุณาท่านมหาได้ช่วยพูดเกลี้ยกล่อมผู้ใหญ่บุญนำให้รับเป็นกำนันตำบลหัวดงด้วย จะได้ช่วยราชการให้เป็นที่เรียบร้อยต่อไป พระมหาชวนฟังเรื่องราวโดยตลอดก็ยังไม่กล้ารับปากกับนายอำเภอทันทีจึงได้ตอบกับนายอำเภอว่า อาตมาจะลองพูดดูแต่ยังรับรองกับท่านขุนไม่ได้ว่าจะสำเร็จหรือไม่เพราะเรื่องนี้ต้องสุดแต่เจ้าตัวเขาเอง แล้วอาตมาภาพจะเจริญพรให้ทราบต่อไป นายอำเภอบางคล้ายกมือขึ้นไหว้และพูดย้ำอีกว่า ท่านมหาโปรดช่วยสงเคราะห์ด้วยเถิดครับผมเองก็รำคาญเรื่องนี้มานานแล้ว หากผู้ใหญ่บุญนำยอมรับเป็นกำนันผมก็จะให้ห่วงไม่ต้องหนักใจและจะได้คนดีไว้ช่วยราชการ จากนั้นนายอำเภอและคณะผู้ที่มาด้วยก็ได้สนทนาเรื่องต่างๆกับพระมหาชวนจนควรแก่เวลาแล้วจึงได้นมัสการลาพระมหาชวนกลับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะกลับพระมหาชวนได้สั่งครูเทินว่า ครูเทินแล้วช่วยบอกบุญนำด้วยว่าฉันอยากพบ ถ้าเขาว่างให้มาพบฉันที่วัดตอนค่ำๆก็ได้ ครูเทินก็รับคำแล้วทุกคนจึงได้ลาพระมหาชวนไป คืนนั้นเวลาก่อนสองทุ่มบุญนำได้มาหาพระมหาชวนที่วัดเมื่อได้กระทำความคารวะเสร็จแล้วก็นั่งพับเพียบอยู่ไม่ห่างจากพระมหาชวนนัก แล้วถามพระมหาชวนว่า ท่านสั่งครูเทินตามผมหรือครับ ใช่พระมหาชวนตอบสั้นๆแล้วยังนั่งเฉยอยู่บุญนำจึงถามต่ออีกว่า ท่านมีธุระอะไรจะใช้ผมหรือครับ พระมหาชวนยังไม่ตอบที่บุญนำถามแต่ได้ถามในเรื่องอื่นกับบุญนำว่า บุญนำปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ย่างยี่สิบเก้าแล้วครับบุญนำตอบ เออกำลังทำงานเหมาะดีทีเดียว พระมหาชวนพูดขึ้นมาลอยๆบุญนำฟังพระมหาชวนพูดก็มีความสงสัยจึงถามว่า ทำงานอะไรครับที่ท่านว่าเหมาะ งานอะไรก็ได้คนอายุขนาดบุญนำทำได้เหมาะทุกเรื่อง พระมหาชวนตอบบุญนำชักรู้สึกงงเพราะไม่รู้ความประสงค์ของพระมหาชวนจึงต้องนั่งเฉยๆไม่ซักถามต่อไป พระมหาชวนจึงได้เล่าบุญนำฟังว่า บุญนำเมื่อเช้านี้ในอำเภอมหาชัน มาเรื่องอะไรครับบุญนำเริ่มซักอีก ก็มาเรื่องบุญนำนั่นแหละพระมหาชวนตอบ เรื่องผม บุญนำทวนคำตอบพระมหาชวนแล้วถามต่อไปว่า ในอำเภอมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับผมหรือครับ พระมหาชวนจึงตอบไปตามตรงว่า เรื่องอยากให้ฉันพูดกับบุญนำเพื่อให้บุญนำยอมรับเป็นกำนันตำบลนี้ ไม่ละครับท่านผมไม่อยากเป็นครับ บุญนำรีบปฏิเสธ คนไม่อยากเป็นมันน่าจะได้เป็นส่วนคนที่อยากเป็นนั้นยังไม่ควรให้เป็น พระมหาชวนพูดให้บุญนำสงสัยและก็เป็นความจริง โดยบุญนำถามทันทีว่า เป็นอย่างไรครับที่ท่านว่าคนไม่อยากเป็นน่าจะได้เป็นส่วนคนที่อยากเป็นยังไม่ควรให้เป็น พระมหาชวนจึงอธิบายให้บุญนำฟังว่า ผู้ที่อยากเป็นไม่ว่าพระหรือฆราวาสถ้าอยากขึ้นหน้าโดยคิดอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้สำหรับพระก็คิดอยากจะเป็นสมภารเจ้าวัดอยากเป็นพระครูหรืออยากเป็นให้สูงขึ้นไปกว่านี้อีกถึงกับอยากเป็นสังฆราชสำหรับฆราวาสก็อยากเป็นที่ตนชอบคืออยากเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นอำเภอจนกระทั่งอยากเป็นนายกรัฐมนตรีพวกเหล่านี้เรียกว่าพวกอยากเป็น ความจริงเรื่องตัวอยากเป็นตัวตัณหาตัวไม่อยากก็เป็นตัวตัณหาผิดกันตรงที่อยากในเรื่องกามารมณ์เรียกว่ากามตัณหา อยากในความมีความเป็นต่างๆเรียกภวตัณหาอยากไม่มีอยากไม่เป็นเรียกวิภวตัณหา ลองขึ้นต้นว่าอยากละก็พ้นไปจากเรื่องของตัณหาไม่ได้ ทีนี้มาพูดกันเรื่องผู้ที่อยากเป็น เมื่อยังไม่เป็นก็อยากที่จะเป็นแสดงว่ามีความดิ้นรนทะเยอทะยานมากที่จะได้เป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้ เพราะคิดว่าเมื่อได้เป็นสมกับที่อยากแล้วจะดีขึ้นจะสุขสบายขึ้นจะมีหน้ามีตาขึ้น สรุปรวมลงในเรื่องว่าอยากเป็นเพื่อความพอใจของตนเองโดยเข้าใจว่าถ้าได้เป็นตามที่อยากก็เป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้นผู้ที่อยากเป็นจึงยังไม่น่าจะให้เป็น เพราะขืนให้เป็นก็จะลิงโลดลำพองใจและเกิดสำคัญผิดคิดว่าตัวเองดีกว่าผู้อื่น เมื่อเป็นอะไรขึ้นมาก็จะเห่อเหิมลืมตัวเองดังเรื่องผู้ใหญ่บ้านขี้เห่อบุญนำเคยฟังหรือยังล่ะ พระมหาชวนถามบุญนำในตอนท้ายยังครับแต่คงไม่ใช่ผู้ใหญ่บุญนำนะครับ บุญนำตอบพร้อมกับออกตัวเองและหัวเราะพระมหาชวนก็หัวเราะตามไปด้วยแล้วจึงเล่าเรื่องให้บุญนำฟังว่า สมัยก่อนนะผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ได้แต่งเครื่องแบบอย่างทุกวันนี้หรอกถ้าจะไปอำเภอสักทีต้องนุ่งผ้าผืนโจงกระเบนและสวมเสื้อนอกราชปะแตน คือเป็นเสื้อนอกมีกระดุมห้าเม็ดติดกระดุมตั้งแต่ลำคอลงมา ทีนี้มีชาวบ้านคนหนึ่งแกได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ไปอำเภอ นายอำเภอก็ตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วติดตราราชสีห์แผ่นตัวโตเป็นเครื่องหมายให้ที่เสื้อนอกตรงหน้าอกด้านซ้าย ตาผู้ใหญ่บ้านคนนี้แกขี้เห่อเสียด้วยอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านมานานแล้ว พอได้เป็นสมอยากและมีตราราชสีห์ติดหน้าอกเท่านั้นพึงใหญ่ทีเดียวเดินอวดคนทั่วตลาดในอำเภอแล้วก็กลับบ้าน แต่กว่าจะเข้าบ้านได้วนอยู่หลายรอบทีเดียวแวะเข้าบ้านลูกบ้านคนนั้นนิดลูกบ้านคนนี้หน่อยทำนองอวดลูกบ้านว่าข้าโตแล้วนะโว้ยในหมู่บ้านนี้มีราชสีห์ติดหน้าอกหราทีเดียว ฝ่ายเมียผู้ใหญ่บ้านขี้เหอรู้ว่าผัวกลับมาแล้วก็ดีใจรีบหุงข้าวทำกับข้าวไว้คอยท่า ผัวกลับมาถึงจะได้กินข้าวพร้อมกัน รออยู่ตั้งนานกว่าผัวจะขึ้นบ้านได้พอมาถึงผัวก็ไม่ยอมถอดเสื้อนอกคล้ายจะอวดกับลูกเมียว่าเดี๋ยวนี้ฉันเป็นคนใหญ่คนโตขึ้นมาแล้ว นั่งขัดสมาธิเอเตอยู่กลางบ้าน เมียก็อุตส่าห์ยกสำรับกับข้าวมาตั้งแล้วตักข้าวให้ผัวกินเอาอกเอาใจว่าผัวกลับมาถึงเหนื่อยๆคงหิวจะได้กินข้าวให้สบาย ตักข้าวให้ผัวเสร็จเมียก็คดข้าวใส่ชามตนเองเพื่อจะได้กินพร้อมกับผัวด้วยดังได้เคยกินพร้อมกันทุกมื้อทุกวันมา ผู้ใหญ่บ้านขี้เหอเห็นเช่นนั้นก็ไม่พอใจและต้องการวางอำนาจกับเมียจึงถามเมียว่า แกรู้ไหมเวลานี้ข้าเป็นอะไร เป็นผู้ใหญ่บ้านจ้าเมียตอบ แล้วแกล่ะเป็นอะไรผู้ใหญ่บ้านซัก เอ้า เมียผู้ใหญ่บ้านอุทานออกมาด้วยความแปลกใจ และตอบว่าฉันจะเป็นอะไรล่ะก็เป็นเมียของแกนะสิ ไม่ใช่ ผู้ใหญ่บ้านตวาดและพูดว่าแกเป็นลูกบ้าน แล้วทำไมล่ะเมียถามเพราะไม่ค่อยพอใจ แกเป็นลูกบ้านส่วนข้าเป็นผู้ใหญ่บ้านมันคนละชั้นไม่ใช่ชั้นเดียวกันแล้วแกจะมานั่งกินข้าวพร้อมกับข้าได้หรือ ผู้ใหญ่บ้านขี้เห่อสอนเมีย เมียได้ฟังก็หมั่นไส้ผัวสุดจักทนลุกขึ้นยืนพูดว่า เออแกเป็นผู้ใหญ่บ้านกินข้าวกับข้าไม่ได้เพราะข้าเป็นลูกบ้าน ก็ตามใจแกข้าหาของข้ากินเองได้ ว่าแล้วก็ยกชามข้าวเดินเข้าครัวไปปล่อยให้ผู้ใหญ่บ้านกินข้าวเพียงผู้เดียว ครั้นถึงเวลากลางคืนเมียผู้ใหญ่บ้านอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ปะแป้งแล้วกางมุ้งเข้านอน พอถึงเวลาดึกผู้ใหญ่บ้านก็จะเข้ามุ้งด้วยเพื่อนอนกับเมียดังที่เคยนอนด้วยกันทุกคืนมา เมียผู้ใหญ่บ้านเห็นเช่นนั้นก็ลุกขึ้นตวาดผัวลั่นว่าแกจะเข้ามาทำไม อ้าว คราวนี้ผู้ใหญ่บ้านอุทานบ้างและตอบว่า ก็จะนอนนะสิ ไม่ได้ เมียผู้ใหญ่บ้านห้ามอย่างจริงจังแต่อธิบายกับผัวว่า แกน่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ข้าเป็นลูกบ้านเรามันคนละชั้นกัน เมื่อกินข้าวด้วยกันไม่ได้ก็นอนด้วยกันไม่ได้อย่าเข้ามานะขืนเข้ามาแม่จะร้องบอกชาวบ้านให้ลั่นเดี๋ยวรู้กันทั่วทีเดียว พระมหาชวนเล่าให้บุญนำฟังบุญนำฟังจนจบก็หัวเราะเพราะรู้สึกขบขันและซักพระมหาชวนต่อไปว่า ตกลงตาผู้ใหญ่คนนั้นถ้าจะต้องยอมเลื่อนยศให้เมียละมังครับ พระมหาชวนฟังก็หัวเราะและตอบว่า ถ้าจะต้องอย่างนั้นเพราะไม่เช่นนั้นต้องนอนนอกมุ้งแน่แต่บางคนก็เล่าต่อไปอีกนะ เล่าว่าอย่างไรครับ บุญนำถามเพราะรู้สึกสนใจ เขาเล่าว่าตาผู้ใหญ่บ้านคนนั้นยังไม่ยอมแพ้เมีย เมื่อเมียไม่ยอมให้นอนในมุ้งใหญ่ด้วยก็เอามุ้งหลังเล็กเข้าไปกางในมุ้งหลังใหญ่อีกทีตกลงได้นอนใกล้เมียจนได้ พอพระมหาชวนเล่าจบบุญนำก็หัวเราะคิก เพราะนึกภาพของผู้ใหญ่บ้านคนนั้นที่กางมุ้งหลังเล็กในมุ้งหลังใหญ่แล้วออกขำจนกลั้นหัวเราะไม่ไหว พระมหาชวนสังเกตว่าบุญนำกำลังอารมณ์ดีมีความรู้สึกคุ้นเคยกับท่านเช่นเดิมก็กลับไปพูดในเรื่องที่พูดค้างไว้ว่า นี่แหละคนที่อยากเป็นอะไรอะไรยังไม่ควรให้เป็นเพราะถ้าได้เป็นแล้วลืมตัวเก่ง และเพราะความลืมตัวจึงทำให้เกิดความประมาทต้องเสียหายแก่หน้าที่ในภายหลังได้ ส่วนคนที่ไม่อยากเป็นน่ะควรให้เป็นเพราะอะไรเพราะคนที่ไม่อยากเป็นโดยความคิดว่าตนยังไม่เหมาะสมไม่สามารถ และยังมีผู้อื่นที่เหมาะสมและสามารถกว่าตนครั้นเมื่อต้องได้เป็นแล้วย่อมระมัดระวังตน โดยเมื่อจะทำอะไรต้องพินิจพิจารณาดูเหตุผลใช้สติปัญญาใคร่ครวญอย่างรอบคอบ ทั้งมีความนอบน้อมต่อผู้ที่มีอาวุโสกว่าฉะนั้นจึงทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีสมกับตำแหน่งที่เป็น ฉันเคยได้ฟังผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้เล่าเรื่องสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อครั้งทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคือเคยรับสั่งกับผู้ที่ทรงไว้พระทัยว่า เมื่อรับสั่งเรียกบุคคลที่ทรงพิจารณาเห็นว่าพอจะไปเป็นเจ้าเมืองหรือในอำเภอได้มาเข้าเฝ้า และรับสั่งถามเป็นการทาบทาม หากผู้ใดทูลรับรองอย่างแข็งขันว่าจะรับอาสาฉลองพระเดชพระคุณท่านอย่างตามพระประสงค์ทุกประการ เมื่อทรงฟังแล้วต้องเกิดพระวิตกเพราะต้องทรงเตรียมหาผู้อื่นสำรองไว้อีก เพราะไม่ว่าผู้ใดที่ทูลรับรองกับพระองค์อย่างแน่นหนาเช่นนี้เมื่อไปปฏิบัติราชการตามหน้าที่ซึ่งทรงแต่งตั้ง ก็มักจะต้องเสียหายถูกรายงานฟ้องร้องเข้ามาเกือบทุกรายไป แต่ผู้ใดเมื่อทรงรับสั่งหา แล้วแจ้งพระประสงค์ที่จะให้เข้าไปรับราชการในหน้าที่เจ้าเมืองหรือในอำเภอแล้วทรงขอร้องให้เขาตัดสินใจ เมื่อผู้นั้นยังแสดงความลังเลเพราะไม่เชื่อในความสามารถของตนเองก็ตาม หรือทูลให้ทรงทราบว่ามีความหนักใจ เกรงว่าจะไปปฏิบัติราชการฉลองพระเดชพระคุณไม่ได้ผลตามที่มีพระประสงค์ก็ตาม อย่างนี้ก็ทรงเบาพระทัยไม่ต้องมีพระวิตกเลย เพราะทรงเคยสังเกตมามากแล้วว่า คนประเภทหลังนี้มักทำราชการได้ดีวางตัวดีใช้สติปัญญาในการทำงานทุกอย่าง และรู้จักพิจารณาเรื่องทั้งปวงว่าเป็นการควรหรือไม่ควรอย่างใดแล้วทำงานที่ถูกต้อง จนมีความเจริญก้าวหน้าในราชการสูงขึ้นเป็นลำดับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องบุญนำเถิดทำไมในอำเภอท่านขอร้องตั้งสองครั้งแล้วให้บุญนำรับเป็นกำนันตำบลนี้ แล้วบุญนำจึงไม่ยอมเป็นมีเหตุผลอะไรหรือ บุญนำยังไม่ตอบพระมหาชวนทันทีโดยนั่งคิดจนแน่ใจตนเองแล้วจึงตอบว่าที่ผมไม่ยอมรับเป็นกำนันแทนพ่อนั้นเพราะมีเหตุผลหลายอย่างซึ่งผมขอเรียนต่อท่านตามตรงคือข้อหนึ่ง ผมเห็นว่าการเป็นกำนันต้องปกครองคนทั้งตำบลนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย เพราะผมรู้สึกตัวเองเมื่อตอนบวชเพียงแต่ตัวเองคอยระวังไม่ให้ประพฤติล่วงพระวินัยและพยายามดึงใจตัวไว้ไม่ให้ดิ่งลงสู่อารมณ์ที่ชั่วยังเป็นเรื่องที่ยากแสนยาก ก็การปกครองตัวเองยังยากถึงขนาดนี้แล้วเมื่อจะต้องรับภาระไปปกครองคนอื่นทั้งตำบลอีกจะไม่ยิ่งยากลำบากแก่ตัวเองหรือครับ ข้อสองผมไม่ชอบการใช้อำนาจเพราะผมได้เห็นมาตั้งแต่ครั้งพ่อผมเป็นกำนันแล้วต้องใช้อิทธิพลหรืออำนาจในการปกครองมิฉะนั้นพวกอันธพาลหรือพวกนักเลงต่างๆย่อมไม่เกรงกลัว เรื่องเช่นนี้ภายหลังไม่ถูกกับนิสัยผมผมจึงไม่อยากเป็นกำนัน ข้อสามผมรู้ตัวเองดีว่าอายุยังน้อยการเป็นกำนันต้องปกครองผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน และผู้ใหญ่บ้านทุกคนในตำบลนี้อายุมากขนาดพ่อผมทั้งนั้นผมเป็นเด็กจะไปปกครองผู้ใหญ่ได้อย่างไร ผมจึงอยากให้ผู้อื่นเป็นก่อนไว้ตอนผมอายุมากแล้วและว่างพอจึงค่อยเป็นเมื่อถึงโอกาส ส่วนข้อสี่ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายผมขอพูดเฉพาะท่านเท่านั้นผมไม่กล้าพูดให้ผู้อื่นรู้เพราะผมอายเขา ผมยังโสดอยู่จะเป็นกำนันได้อย่างไร เวลามีแขกเรือมาพักหรือมาติดต่องานจะต้องลำบากคอยรับรองและเลี้ยงดูแขกเองเพราะไม่มีเมียช่วยและอีกอย่างหนึ่งพ่อผมเองก็ทำความไม่ดีไว้มากเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ผมเกรงว่าถ้าผมเป็นกำนันแล้วทำอะไรผิดไปก็จะต้องถูกคนด่าไปถึงพ่อผมอีกด้วย ว่าไอ้ลูกกับพ่อมันก็อย่างเดียวกันผมสงสารพ่อที่ตายแล้ว กระดูกพ่อจะต้องสะเทือนไปด้วยเลยตัดใจไม่ยอมรับเป็นกำนัน แม้ในอำเภอท่านจะอ้อนวอนผมทั้งสองครั้งแล้วก็ตาม ท่านจะขอร้องผมเรื่องอื่นหรือจะใช้ผมเรื่องอะไรผมยินดีทำทุกอย่างถวายท่าน แต่เรื่องขอให้ผมเป็นกำนันนั้นขอความกรุณาเถิดครับอย่าให้ผมต้องรับเป็นเลยเพราะผมไม่สมัครใจจริงๆดังที่ได้นมัสการที่ท่านทราบแล้ว บุญนำชี้แจงกับพระมหาชวนอย่างละเอียด พระมหาชวนนั่งฟังบุญนำเล่าเหตุผลการไม่สมัครใจที่จะรับเป็นกำนันจนจบจึงได้แย้งบุญนำว่า เหตุผลตามที่บุญนำชี้แจงไปนั้นฉันยังไม่เห็นด้วยแต่ฉันจะพูดรวมไปเลยไม่แย้งบุญนำเป็นข้อๆคือขณะนี้มีปัญหาเกิดขึ้นว่าตำบลของเราได้ขาดกำนัน และนายอำเภอก็เล่าให้ฉันฟังว่าผู้ใหญ่ผลซึ่งทำหน้าที่แทนกำนันอยู่ก็ไม่ยอมเป็นเพราะอ้างว่ามีอายุมากแล้ว ผู้ใหญ่บ้านคนอื่นๆก็ไม่มีผู้ใดเหมาะสมนายอำเภอจึงได้พิจารณาร่วมกับผู้อื่นแล้วเห็นว่าบุญนำเป็นผู้ที่เหมาะสมควรเป็นกำนันตำบลนี้ด้วยเหตุผลหลายประการคือมีการศึกษาดีเพราะได้เล่าเรียนจนถึงชั้นมัธยมแล้วและยังมีอายุเหมาะแก่หน้าที่การงานเพราะกำลังหนุ่มแข็งแรงคล่องแคล่ว นอกจากนี้ก็เคยรู้งานหน้าที่กำนันมาดีแล้ว ทั้งยังมีผู้สนับสนุนทั้งผู้ใหญ่และทั้งผู้น้อยอีกมากเพราะบุญนำได้เปลี่ยนนิสัยจนเป็นคนดี จริงอยู่แต่ก่อนเมื่อฉันมาอยู่วัดดอนบุญใหม่ๆก็มีคนเล่าให้ฉันฟังว่าบุญนำนั้นมีนิสัยถอดมาจากพ่ออย่างมากแต่ต่อมาเมื่อบุญนำรู้จักคิดรู้จักพิจารณา และได้บวชเรียนรับการอบรมทางพระศาสนาแล้วกลับมีผู้ชมเชยบุญนำไปทั่วว่าบุญนำเป็นคนดีและมีเหตุผลดีกว่าครั้งก่อนอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ความดีนั้นเป็นสิ่งที่มีผู้ต้องการทุกคนเห็นว่าบุญนำเป็นคนดีแม้อายุยังน้อย แต่ความดีที่มีนั้นไม่ได้ทำให้บุญนำที่มีอายุน้อยต่ำต้อยลงตามอายุตรงกันข้ามกลับหนุนให้ผู้นั้นเด่นสูงขึ้น จนมีผู้อื่นทั้งหลายที่เห็นคุณความดีแล้วยกย่องสรรเสริญ ธรรมดาผู้ที่จำเป็นต้องมีหัวหน้าหรือผู้ปกครองเขาย่อมต้องการคนดีมีคุณธรรมเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้ปกครองเขา หาต้องการคนชั่วช้าที่ไร้คุณธรรมมาเป็นผู้ปกครองไม่ฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นเหตุผลประการหนึ่งที่บุญนำน่าจะพิจารณาเห็นความหวังดีของผู้ที่มีความตั้งใจจะให้บุญนำเป็นกำนัน เพราะเขาเห็นว่าบุญนำเป็นคนดี นอกจากนี้การปกครองคนในปัจจุบันผิดกว่าในอดีต เพราะเมื่อครั้งก่อนการศึกษายังไม่แพร่หลายผู้คนยังไม่ฉลาดเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ ฉะนั้นการปกครองคนโง่ก็จำต้องใช้อาชญา คืออำนาจเพื่อให้คนในปกครองกลัวเกรงและยอมปฏิบัติตาม แต่สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องปกครองโดยบังคับให้ผู้คนกลัวเกรงเป็นที่ตั้งเหมือนเมื่อครั้งก่อน เพราะคนฉลาดขึ้นการใช้อาชญาจึงต้องลดลงแต่ต้องใช้สติปัญญาเป็นคู่มือในการปกครองคนที่เหมาะสมกับกาลสมัย โดยพยายามปลุกใจคนในปกครองรักและภักดีแทนที่จะต้องให้เขากลัวเกรงเช่นนี้ย่อมเป็นการปกครองที่แยบคายและได้ผลดีสมตามแนวคำสอนของพระพุทธศาสนาโดยทุกประการ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของบุญนำที่บุญนำต้องตัดสินใจเองว่าบัดนี้คนทั้งหลายเขาต่างคิดหวังพึ่งบุญนำเพื่อให้บุญนำเป็นผู้นำของเขาในตำบลนี้น้ำใจดีที่เขามีต่อบุญนำนั้นมากมาย บุญนำจะไม่มีน้ำใจดีตอบต่อเขาบ้างเชียวหรือ และในเรื่องที่บุญนำยกมาอ้างว่าบุญนำยังโสดไม่มีลูกเมีย และเกรงไปว่าถ้าทำอะไรผิดพลาดไปจะต้องเสียชื่อไปถึงพ่อของบุญนำด้วยนั้นเรื่องนี้ฉันไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะเรื่องเป็นฆราวาสแต่ไม่ยอมมีลูกเมียนั้นออกจะผิดธรรมชาติโบราณก็สอนว่าเป็นพระต้องมีบาตรเป็นฆราวาสต้องมีเมีย มีอธิบายว่าพระที่ไม่มีบาตรหรือไม่รักษาบาตรและไม่ออกบิณฑบาตย่อมผิดวินัยเพราะไม่รักษาบริขารที่จำเป็นของตน และขาดการปฏิบัติกิจวัตรโดยไม่ออกโปรดสัตว์ ส่วนฆราวาสที่ไม่มีเมียแสดงว่าเป็นคนผิดธรรมดาคงจะมีอะไรในตัวผิดปกติไป จึงต้องอยู่เป็นโสดผิดกว่าคนอื่นๆและเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญที่บุญนำจะยกมาอ้างว่าทำให้เป็นกำนันไม่ได้ เพราะเรื่องจะมีเมียสำหรับบุญนำนั้นไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องยากเย็นอะไรเลยถ้าบุญนำคิดจะมี และในเรื่องที่บุญนำกลัวจะถูกคนอื่นด่าว่าเอาถึงพ่อด้วยถ้าบุญนำทำอะไรผิดไปนั้นเรื่องนี้ฉันคิดว่าคงเป็นไปได้ยาก เพราะบุญนำมีความคิดและกลัวจะถูกผู้อื่นด่าว่า ข้อนี้แหละจะเป็นเหตุให้บุญนำมีสติรอบคอบและใช้ปัญญาใคร่ครวญแล้วจึงทำไปโดยไม่ผิดหรือผิดน้อยที่สุด ถ้าเป็นไปได้ตามนี้ก็เท่ากับบุญนำทำคุณให้แก่พ่อที่ล่วงลับไปแล้ว โดยจะมีผู้ชมว่าบุญนำลูกชายกำนันกล้าเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้พ่อของบุญนำพลอยมีชื่อเสียงดีขึ้นอีกฉันไม่ได้ขอร้องและไม่ได้บังคับบุญนำนะ บุญนำจงเข้าใจตามนี้ด้วยเป็นแต่พูดให้บุญนำฟังเพราะหวังใช้บุญนำลองเอาไปคิดดูเท่านั้น แต่ถ้าบุญนำยอมเป็นกำนันวัดดอนบุญก็จะพลอยเจริญไปด้วยเพราะกำนันบุญนำคงจะไม่ทอดทิ้งวัดดอนบุญที่ตนเคยบวชเรียนแล้วหรอกนะ พระมหาชวนพูดทิ้งท้ายกับบุญนำในที่สุด หลังจากนั้นอีกเพียงไม่กี่วันก็มีการแต่งตั้งกำนันตำบลหัวดงโดยบุญนำรับเป็นกำนันตำบลนี้สืบแทนบิดาของตนต่อไป